โวน
จอดเขาน้ำสุดทางบ่ได้เด้อ น้อยไปไหมคะน้ำยำอ่ะ มันต้องที่ซดน้ำเด้ Oh my god แซ่บบ่ <laughs> ปาด เอาไปขายได้เลยเลยนี่ น่ากินไหมคะทุกคน อ่ะ signature
หัว มาชิมก่อนเอออยากเออ
จาง มือหลังเฮาอั่นเฮาต้มไก่เนาะใส่อั่นวัตถุดิบหลักมา
ใบซ่า
ใบชา <laughs> ฟังจากเสียงหัวสอแซ่บแน่นอนว่าซั่น
เสร็จแล้วครับ
ยำ
ยำ
อะไรอ่ะ
ไปกินหน้าบ้านไง
ยำรวมมิตร
กินข้างหน้าเลยกินข้างหลัง